สายแรกที่โทรเข้ามาชื่อว่าคุณอวนกับชื่อเรื่องที่ ชื่อว่าหลอนตามติด
อืม
อันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ ตอนนี้คุณอวนพร้อมในสายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงค่ะ คุณอวนสวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
เรื่องผีที่จะเล่าวันนี้ที่ชื่อว่าหลอนตามติด เป็นเรื่องที่ได้พบเจอมากับตัวเองไหมคะ
ใช่ค่ะ
เล่าเรื่องนี้ให้พี่เอให้แม่ฟังหน่อย
ได้ค่ะคือเรื่องเนี้ยเพิ่งเกิดได้ไม่นาน น่าจะช่วงประมาณก่อนปีใหม่
ค่ะ
อืม
อ่าก็คือวันนั้นเนี่ยที่วันเจออ่ะก็คือเจอในไทยนะ
ค่ะ
ก็คือทริปวันนั้นเนี่ยเหมือนกลับมาจากงานดึก แล้วแฟนเนี่ยจะต้องไปทำงานต่อ ซึ่งวันนั้นเนี่ยบินกลับมาเนี่ยประมาณเที่ยงคืน แล้วจะต้องมีบินต่ออยู่ที่ตี 3
ค่ะ
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาที่พักใกล้สนามบิน
อืม
ซึ่งตอนแรกอะก็ตั้งใจว่าจะกลับห้องอะไรเงี้ยแต่คิดแล้วเวลาเนี่ยมันไม่พอหรอกก็เลยตั้งใจว่าเออนอนแถวสนามบินละกัน
ค่ะ
ก็ลอง search ตามแอปอะค่ะ ก็ได้ที่พักที่หนึ่งเพราะเราตั้งใจว่าเราจะนอนแค่แป๊บเดียวก็เลยดูเป็นคล้ายๆโฮสเทล
อืม
อืม
แต่ว่าเป็นห้องน้ำแยกนะคะ ก็คือเป็นห้องน้ำห้องใครห้องมันอะไรเงี้ยก็เลยเออมองว่าโอเคสะดวกอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็จำได้ว่าที่ไปเนี่ยมันจะอยู่ใกล้สนามบินเลยไม่เกิน10 นาที
อืม
อืม
ก็ตอนที่เราเข้าพักเนี่ยเราก็ไปตาม map เลยพอเราไปถึงเนี่ยเราก็ไปมองแล้วว่าเอ้ยโฮสเทลที่เนี่ยลักษณะมันจะเป็น ตึกแล้วก็เหมือนซอยเป็นห้องๆอะค่ะ
ค่ะ
ตอนที่ขึ้นไปรับกุญแจเนี่ยไม่มีพนักงานเลยนะ
เหมือนแม่เลย
จนถึงว่า
เหมือนกัน โดนเลย
คือเราต้องขึ้นไปชั้นสอง
ค่ะ
ถึงจะเป็นเหมือนตัว reception อะไรเงี้ยเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆขึ้นไปไม่เจอพนักงานเลยก็เลยลองโทรไปที่แอปดู
อืม
ก็มีน้องพนักงานเดินหน้าง่วงๆออกมาก็บอ
เดินง่วง
น่าง่วง
กว่า ใช่หน้าง่วงๆเลยเดินมาแล้วแบบอ่ะพี่ห้องนี้จองมาอะไรเงี้ย
เออเออ
แล้วก็บ่นว่าแบบมาสะดึกเลยอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าอ๋อมานอนแป๊บเดียว
ค่ะ
ลงที่พักไม่มีลิฟต์ ก็ลากกระเป๋าขึ้นไปจำได้ว่าเป็นชั้นสามก็ไปถึงห้องก็เป็นห้องเล็กๆกับคุณวี่ มี ราวตากผ้าทีวีคือเดินเข้าห้องไปปุ๊บเนี่ยห้องน้ำอยู่ขวามือเลยแล้วก็เป็นเตียงที่ด้านหนึ่งติดห้องน้ำ
ค่ะ
ด้านหนึ่งก็สุดห้องแล้วก็เป็นห้องเล็กๆเลยค่ะ แต่เราก็มองว่าเออนอนแป๊บเดียวอะไรเงี้ย
อืม
จังหวะที่เรานอนไปเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรนะคะ
นะ
อืม
จน นาฬิกามันปลุกก็ถึงเวลาแล้วจะต้องไปส่งแฟนที่สนามบินตอนตี 2ก็ออกไปส่งแฟนเรียบร้อยก็รู้สึกว่าเออพรุ่งนี้ตัวเองอ่ะจะต้องไปบ้าน คือเราว่างแต่ก็เลยกะว่างั้นเดี๋ยวกลับไปนอนก่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยขับรถต่อตอนเช้าอะไรเงี้ย ก็จังหวะที่กลับมานอนอ่ะอยู่กลับมาถึงห้องก็ประมาณ 2:30
อืม
อันนี้คือส่งแฟนแล้ว ตัวเองก็เหมือนความแบบมันง่วงอยู่อ่ะเหนื่อยจากงานมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
โทรศัพท์ก็ไม่ได้ชาร์จนะวางไว้ข้างตัว แล้วก็หงายตัวเองกลางที่นอนเลย นอน คือหลับไปได้แป๊บเดียวอ่ะความรู้สึกก็คือมีเสียงมาเคาะประตูห้อง โป๊กโป๊กโป๊ก3 ที
อืม
ก็คือยังไม่ยอมลุกอ่ะก็คิดในใจว่าคงเคาะผิดห้อง ก็หลับอีกแป๊บนึงเสียงเคาะอีกโป๊กโป๊กโป๊กคราวนี้แรงขึ้น
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าใครวะก็เลยลุกขึ้นไปเปิดประตูจังหวะที่เปิดประตูอ่ะก็เป็นผู้ชายผู้หญิงคู่นึงยืนอยู่หน้าห้อง
อืม
อืม
แต่ลักษณะที่เขายืนอ่ะคือเขาก้มหน้านะ
อืม
นี่ก็เลยถามบอกว่าเคาะผิดห้องไหมคะ เขาก็ไม่ตอบ สักพักหนึ่งอ่ะอยู่ดีในใจมันก็หวิววิวแล้วมันก็คิดว่า มิจฉาชีพปะวะ
อืม
ก็เลยหันไปมองที่เตียงว่าแบบมีของมีค่าอะไรไหมอะไรเงี้ย แต่ก็คิดในใจว่าไม่ได้มีอะไรไม่ใช่กระเป๋าเดินทางอะไรเงี้ย
อืม
ก็กำลังจะหันหน้าไปคุยกับเขาแล้วก็คิดว่าเขาคงเคาะผิดห้องอะไรเงี้ยแล้วก็เจอกำลังจะปิดประตู แล้วเชื่อไหมคุณวี่เสียง ที่เขาพูดขึ้นมาเขาพูดบอกว่า เขาอยู่ห้องนี้
อืม
อืม
ไอ้จังหวะนั้นอะเราก็กำลังจะเอามือแบบ ปิดประตูแล้วอะแล้วเสียงอะมันก็เป็นแบบเสียงตะโกนออกมาว่าประมาณว่า
อืม
มึงรู้ไหมว่ากูตายอยู่ที่นี่
อืม
อืม
แล้วคือเราก็แบบวืบเลยอะวืบปุ๊บสรุปก็คือเป็นเราลืมตา สรุปก็คือเราฝัน
ค่ะ
อ๋อ
และจังหวะนั้นอะก็รีบเหมือนคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดู เฮ้ยเรานอนไปแป๊บเดียวมันเพิ่งจะ 2:45 น.
อืม
ก็คิดในใจว่าจะนอนต่อดีปะวะ แต่คราวเนี้ยหยิบโทรศัพท์มาก็เลย
อืม
กลัวก็เลยเอื้อมมือไปอ่ะก็คือเอื้อมมือไปปุ๊บก็เป็นกำแพงก็เปิดไฟได้เลย
อืม
พอเปิดไฟปุ๊บลักษณะในห้องอ่ะ ก็เป็นลักษณะห้องที่เราฝันเมื่อกี้มันเป็นห้องเดียวกันเลย
ค่ะ
อืม
ก็คือคิดในใจแล้วเอาไงดีวะแต่มันง่วงไง ก็เลยตั้งนาฬิกาปลุกว่า 3:30กะว่าขอนอนอีกชั่วโมงนึงแล้วเดี๋ยวจะลุกแล้วละกัน ก็เหมือนหงายตัวเองลงไปนอนต่อ สักพักหนึ่งอ่ะ เสียงอ่ะมันก็มาเกาะก้องอยู่ที่หูอีก
อืม
แล้วก็พูดบอกว่าก็กูบอกแล้วไงว่ากูตายอยู่ที่นี่
อืม
อืม
มึงจะดูไหมว่ากูตายยังไง
ส เออ
แล้วก็สะดุ้งขึ้นมาอีกทีอ่ะ แล้วก็กลายเป็นว่าตี 3เป๊ะเลย คราวนี้ห้องมันก็ยังเปิดไฟอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือไม่เอาอะไรแล้วอ่ะก็คือ คว้าของลูดกระเป๋าแล้วก็ หันไปดูว่าลืมอะไรไหมแล้วก็ลากกระเป๋าลงเลย
เออ
พอจังหวะที่ลากกระเป๋าลงมาก็ไม่เจอใครเลยก็เอากุญแจวางไว้ที่เคาน์เตอร์ แล้วตอนที่ลงมาคือบรรยากาศเงียบมากทั้งตึกเหมือนไม่มีใครอยู่อ่ะ
อืม
คือน่ากลัวมากแบบแล้วจิตใจตอนนั้นอ่ะมันไม่โอเคเลยแล้วไม่พอเสียงอ่ะ มันดังก้องอยู่ในหูอ่ะ
อืม
มึงรู้ไหมว่ากูตายอยู่ที่นี่มึงรู้ไหมว่ากูตายอยู่ที่นี่อย่างเงี้ย
ค่ะ
จนขับรถไปมหาชัยอ่ะคุณวี่ ยอมแบบตานี่คือตื่นแล้วอ่ะคือพอไปถึงบ้านอ่ะเราก็อารมณ์แบบ หงุดหงิดอ่ะ พอเช้ามาคือวันนั้นเป็นวันเกิดน้องก็คือนัดว่าจะไปวัดอยู่แล้ว
อืม
ก็จังหวะที่ครอบครัวตื่นอะไรเงี้ย เราก็หลับไม่ลงเลยนะพอหลับก็เห็นแต่หน้าเขาอะ
อืม
อืม
แต่เสียงอะมันก็ยังก้องงิ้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 งอยู่ในหูอะ ก็พอพ่อกับน้องขึ้นรถมาก็เลยบอกว่าวันนี้จะไปวัดไหนอะไรเงี้ย น้องก็บอกว่าจะไปแถวบางเลนนะ มันก็มีจังหวะที่เราต้องขับรถไปเป็นประมาณชั่วโมงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยเล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนน่ะ
อืม
ให้ครอบครัวฟังแต่เราก็เล่าด้วยความอารมณ์อ่ะเราก็เลยบอกว่าถ้าเป็นผีจริงๆอ่ะ ถ้าจะมาขอส่วนบุญอ่ะเนี่ยไม่ให้หรอกนะ
อืม
อ้าว
เพราะว่าคุณมาแบบมาหลอกอ่ะ
อืมอืม
แล้วเราก็คือไม่ได้หลับได้นอนอะไรเงี้ย ขอมานอนแป๊บเดียวก็คือนอนไม่ได้
อืม
ก็บ่นบ่นบ่นไปจนถึงวัด พอไปถึงวัดปุ๊บจังหวะก็คือเหมือนเราปวดฉี่อะไรเงี้ย วัดอะค่ะมันเป็นลานจอดรถแล้วตรงหลังลานจอดรถมันเป็นร้านค้า
อืม
อืม
ซึ่งเป็นร้านค้าเหมือนตลาดนัดเลยนะ
อืม
แล้วห้องน้ำก็คือเรียงตลาดเลยจังหวะก็บอกที่บ้านว่าเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ก็เดินไปเข้าห้องน้ำปุ๊บล็อกกลอนปุ๊บลงไปนั่ง ได้ยินเสียงแกรก ก็เงยหน้าขึ้นมาดู นี่กูไม่ได้ล็อกกลอนเหรอวะ
อืม
อืม
พอดูเสร็จอ้าวกลอนก็ล็อกนี่หว่าก็เหมือนจนเราทำอะไรเสร็จอะค่ะ ก็จะเปิดห้องน้ำออกสรุปห้องน้ำเปิดไม่ออกก็โวยวายอะ โวยแบบเสียงดังเลยเพราะอ้วนเป็นคนเสียงดังอะไรเงี้ยอ้วนก็โวยแบบช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
อืม
อะไรเงี้ย คือนานมากคุณวี่มีครึ่งชั่วโมงอะ
โอ้โห
ค่ะ
จนแบบเหงื่อเราอะท่วมแบบเต็มห้องน้ำแล้วอะ แล้วคือจังหวะนั้นอะถามว่าทำไมเราไม่ใช้โทรศัพท์โทร เราพยายามเอาโทรศัพท์อะโทรไลน์แล้ว
อืม
โทรเบอร์ก็แล้ว
อืม
อ้าว
ทั้งเบอร์น้องเบอร์พ่อซึ่งมันเป็นสัญญาณแบบตืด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 
แล้วคน
คือโทรไม่ติดอ่ะ
เดี๋ยวโทษนะคะแล้วคนที่เขาไปด้วยเขาไม่สังเกตเหรอว่าหายไปตั้งครึ่งชั่วโมงเขามาตามไหมคะ
อันนั้นอ่ะก็เลยสงสัยก็เคาะเคาะจนเหมือนแบบมันเฮือกสุดท้ายแล้วอ่ะแล้วอยู่ดีก็นึกถึงผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาก็เลยพูดบอกว่าถ้ามึงจะตามมาหลอกกูที่วัดอีกอ่ะ
เออ
กูบอกเลยนะบุญมึงไม่ได้แน่นอน
อืม
ยังไงกูก็ไม่ให้ ก็คือลั่นเลยจนอยู่ดีมีเสียงผู้หญิงอะตอบกลับมาว่า
อืม
มีคนอยู่ในห้องน้ำเหรอคะ
อืม
และเสียงกรด้านนอกก็เปิดแกรก พอเปิดออกไปก็คือโวยเสียงดังจนแม่ค้าทั้งตลาดหันมาเลยนะแล้วครอบครัวก็ยืนแบบ
อืม
เฮ้ยทำไมไม่ออกมาสักทีอะไรเงี้ยพอออกมาคือเหงื่อเราท่วมเลยแล้วเราก็โวยวายบอกว่าไม่ได้ยินเสียงเราเรียกเลยเหรอ
อืม
แล้วโทรศัพท์เป็นไรโทรหาใครไม่ติดเลยอะไรเงี้ย จนน้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูน้องบอกว่า เอ้ยมึงโทรมาเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่า5 วิแต่ว่ามันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ก็ยังงงว่าเข้าห้องน้ำหนักเหรอถึงแบบไม่ออกมาสักทีอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเสร็จตั้งนานแล้วแต่ว่าโดนขังอยู่เรียกเท่าไหร่ก็คือไม่มีใครได้ยินเลยอะไรเงี้ยพ่อก็เลยพูดขึ้นมาคำนึงบอกว่าไม่ใช่เขาตามมาก็เลยบอกว่าต่อให้ตามมาแล้วมาทำแบบเนี้ยยังไงบุญก็ไม่ให้
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ลั่นวัดเลยแล้วแม่ค้าก็คือมองหน้าเลยจนไปไหว้พระอะไรเสร็จก็ไม่ให้บุญจริงๆนะคุณวี่ไม่ให้เลยก็คือตั้งจิตเลยไม่ให้แน่นอน แล้วจนเหมือนกลับมา พอถึงบ้านก็เลยมีเวลาว่างก็เลยนั่งเสิร์ชดูว่าไอ้โรงแรมที่เราไปพักอ่ะ มันมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยไปเจอข่าว
อืม
ว่ามันมีเหตุฆาตกรรมจริงๆแต่เขาไม่ได้บอกว่าห้องไหน
ค่ะ
เรื่องก็เลยแบบอ๋อก็คือเหมือนจังหวะ เรากำลังอ่อนแอหรือเปล่าหรือไงไม่รู้นะเขาก็เลยเหมือนเข้ามาหลอก
อืม
แต่รอบนี้ก็คือมาหลอกจริงๆเลยอะหลอกแบบไม่ได้จะมาเอาบุญอะ แล้วก็ไม่ให้ด้วยก็เรื่องประมาณนี้ค่ะคุณวี
อืม
ถามนิดนึงค่ะแล้วทุกวันนี้น้องได้ไปทำบุญให้เขาไหมคะ
น้องไม่ได้ทำให้ค่ะ
พี่อยากให้หนูว่าแบบเหมือนอภัยให้เขาแล้วก็ไปทำบุญให้เขาได้ไหมทำให้เขาสองคนซะทำเพราะว่าพวกโดนฆาตกรรมเขาเรียกผีตายโหงพวกเนี้ยค่ะเขาไม่ค่อยรู้ตัวว่าเขาจะตายพวกนี้จะโดนเหมือนกักขังวิญญาณนะอยู่ในห้องของเขาอะไรอย่างเงี้ยผีที่ตายโหงพวกนี้น่าสงสารมากค่ะเพราะงั้นถ้าหนูทำได้พี่ขอให้หนูทำให้เพราะเขามาสื่อกับหนูคนที่ทำก็คือต้องเป็นน้องเขาเท่านั้น
อืม อืม อ่า
ไม่ใช่พี่ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะคะ
ค่ะ
เขาสื่อกับใครคนนั้นต้องไปทำให้แต่ว่าที่เขามาสื่อหนูเขาก็ไม่ได้มาในรูปสภาพแบบว่าเละเทะอะไรเขาเป็นสภาพคนธรรมดาถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะนั่นน่ะถือว่าสื่อดีนะคะ
อืม
นั่นถือว่าเขามาสื่อกับหนูดีนะ ถ้าเขาไม่มาสภาพแบบว่า ตาหลุดคนไตโหงส่วนใหญ่จะมาสภาพเละเทะมากเลยนะแล้วกลิ่นก็จะเหม็นมากแล้วก็จะติดถ้าเขาตามติดหนูมาถึงห้องน้ำอย่างนั้นแล้วเขาตามแค่ครั้งเดียวมาบอกอะแล้วหายไปเลยโอเคบางคนโดนตามแบบนี้ค่ะตามตลอดเลยอะแต่ของหนูเนี่ยคือไม่ได้ผูกพันกับคนตายไงเขาเลยมาตามน้องอ้วนแค่นิดเดียว
อ่า ค่ะ อืม
แต่บางคนเนี่ยเขาตาม
อืม
คนที่เขาตามหนักๆผีตามหนักๆเกิดจากว่าคนคนนั้นไปฆาตกรรมเขาค่ะ
อ่าไปทำเขา
ใช่เขาจะตามหนักอย่างเนี้ยเขามาขอส่วนบุญแล้วแหละจริงน้องอ้วนลองดูนะคะลองทำบุญให้เขาดูเพราะเรื่องผ่านมาตั้งแต่มกราแล้วนี่ปาไปเดือนพฤษภาแล้วเนาะ
อืม
แล้วหนูไปทำให้เขาหน่อยอ่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ว่าเขามาขอส่วนบุญเขาอาจจะแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่ต้องไปหลอกคนอื่นที่มาพักห้องหนูด้วยไง
แม่การทำบุญแบบนี้ค่ะแค่คุณอวนไปถวายสังฆทานแล้วตั้งจิตถึงว่ามีวิญญาณแบบนี้มาหลอก
ค่ะ
ใช่ใช่
แบบนี้เขาก็ได้รับ
ได้ค่ะก็คือน้องอวนบอกชื่อโรงแรมชื่อห้องน้องอวนจะรู้ใช่ไหมคะชื่อห้องชื่อโรงแรมวันนั้นที่หนูไปพักแล้วก็ขอสวดให้กับสองคนที่หนูเห็นหนูก็เล่าให้เขาฟังแค่นั้นนะคะเขาก็ได้รับส่วนบุญ
ได้ได้ค่ะ
ได้เลยขอบคุณคุณอวนมากเลยนะคะที่วันนี้มาแชร์เรื่องหลอนนะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ได้ค่ะ ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับผีผ้าห่มใน EP นี้นะคะสนับสนุนโดย Lottery Plus ใครที่เป็นแฟนรายการดูแล้วอยากจะมาแชร์ประสบการณ์หลอนๆก็สามารถฝากเรื่องมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่หน้าจอหรือว่าใน inbox เพจเฮียนได้เลยนะคะ